ชมรมนี้นี่ก่อตั้งนานยังครับ
ประมาณ6-7 ปี
6-7 ปี แล้วเด็กส่วนใหญ่นี่ที่อยู่ในชมรมนี่เป็นเด็กจากไหนครับ
ในอำเภอสีคิ้วครับ
ในอำเภอสีคิ้วไม่ได้โนนกลุ่มอย่างเดียว
ห ลายหมู่บ้านเลย ไม่ครับ
อ๋อ
มาหมด
แล้วเปิดรับอีกอยู่ไหมครับ
ยังเปิดรับอยู่ครับ
ยังเปิดรับอยู่
มาได้เรื่อยๆครับ
มาได้เรื่อยๆเลย
ครับ
ต้องมีค่าสมัครอะไรไหม
ไม่ครับฟรีทุกอย่าง
อ๋อฟรีทุกอย่างเลย แล้วสนามเนี่ย
มันเป็นของหมู่บ้านนะ
ของหมู่บ้านเลย
ก็เวลามีงานมีอะไรอ่ะเขาชาวบ้านอะไรแถวเนี้ยเขาก็จะมาจัดตรงเนี้ยฮะ
อืม
บางทีก็มีลิเกมีอะไรให้
อ๋อมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
วันเด็กอะไร ใช่ครับเป็นของชุมชนเนี่ยแหละครับ
ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง อันนี้ทาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ก็
เริ่มตั้งแต่ทาตั้งแต่ตอนไหน
เขามาลองพื้นตอนเมื่อคืนละนายกมา
อ๋อ
นายกบอกลุยเลย
นายกลุยเลยเนาะนายกก็สนับสนุนกีฬาดีเนาะ
ลุยเลย ครับผม
สีคิ้วเราก็ถือว่าโชคดีอยู่เนาะ
โชคดีครับ
พูดถึงที่แบบว่าให้การสนับสนุนกีฬาเรา
คือจริงๆอ่ะวัตถุประสงค์อ่ะก็เพื่อให้ออกกำลังกาย
ครับ ให้ออกกำลังกาย
แล้วก็ให้แบบเด็กๆเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ส่วนถ้าเราฝึกต่อเนื่องไปเด็กมีพื้นฐานมีอะไรดี
อ่า
มีแวว
ต่อยอดอีกทีนึง
ก็มีรายการก็ไปแข่งบ้างครับมันจะได้ประสบการณ์
อ่า ผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนเด็กเนี่ยมาจากตรงไหนยังไงครับ
ส่วนหนึ่งก็จะมาจากกองทุนสปสชนะครับ
ครับ
เทศบาล
อืม
มีผู้ปกครองช่วยด้วยอะไรเงี้ยครับเราไปแข่งผู้ปกครองก็บางครั้งก็ทำกับข้าวมาสนับสนุน
แล้วตามที่ทราบข่าวคือพาเด็กไปแข่งที่ไหนนะมานะได้รางวัล
ไปเดอะมอลล์
คือเดอะมอลล์รายการอะไรนะฮะ
การเดอะมอลล์ฟุตซอลของสามหมานะฮะ
อ๋อ ได้ที่ไรมาเอ่ย
ได้ลอง
ได้ลองมาใช่ไหมครับ
ครับรุ่น 10 ปีฮะ
อ๋อรุ่น10 ปี
ครับผมคือตอนเนี้ย ที่ได้เนี่ยก็ถือว่า น่าพอใจนะครับเพราะแต่ก่อนรอบๆเนี้ยมันเป็นหญ้าเป็นดินเวลาฝนตกมันก็เละเทะ
โอเคแล้ว อ่า
ถ้าอยากได้ก็อยากได้พวกอุปกรณ์
ครับ
กีฬาฟุตบอลอะไรพวกเนี้ยครับ ได้มาทำเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบ
ครับ
แล้วเราอยากให้โอกาสเด็ก
อ่าฮะ
สังเกตดูถ้าเขาไม่ได้เล่นกีฬาเนี่ยเขาก็จะไป
ครับ
ทางด้านอื่นเนาะ
ครับ
ยาเสพติดบ้างไปแว้นไปอะไรบ้างเนาะ
อ่าฮะ
ครับเราดึงเข้ามาตรงนี้ได้อะมันก็ทำให้สังคมมันดีขึ้น
ทำสนามใหม่ขึ้นมาแล้วมันดียังไงบ้าง
ได้ความสวยแล้วก็ได้ สนามใหม่ แล้วก็ได้ความหนึบด้วยครับ ได้ความหนึบด้วยครับ
เป็นไงผู้ใหญ่สนับสนุนกีฬาดีไหม
ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน
ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ให้สปอนเซอร์มาทำสนามครับ